สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแก้วจะมาเทสผงบุกให้ดูนะคะว่ารสชาติและก็เนื้อเวลาผสมน้ำมันเป็นยังไงนะคะ นี่จะมาบอกว่าสองตัวนี้นะคะ ซื้อหนึ่ง หนึ่งซองใหญ่แบบนี้แถมอีกหนึ่งซองใหญ่แบบนี้ในราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อ สิบ แถม สิบ ซื้อ ยี่สิบ แถม ยี่สิบ นะคะ บอกเลยว่าจุกมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะจะทำให้เราอิ่มนานมาก แล้วก็พวกเรื่องแบบทานอาหารแบบจุกจิกกินขนมกินนู่นกินนี่คือแบบตัดปัญหาไปเลยค่ะ อันนี้คือเราจะมาเทสกันนะคะ ว่าเนื้อชาติ เอ้ย รสชาติของมันจะเป็นยังไง แล้วก็เนื้อของมันจะเป็นยังไงนะคะ มาเดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยนะ พร้อมกันนะคะ มามามา นี่นี่ฝั่งนี้นะคะ หนึ่งซองใหญ่แบบนี้นะคะ ว้าย นี่นะคะ จะเป็นซองเล็กแบบนี้ โห จะบอกว่าน่ารักมาก นี่แบบนี้นะคะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมด ห้า ซองเล็กนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน ว่ารสชาติกับเนื้อจะเป็นยังไงนะคะ แค่เปิดออกมากลิ่นก็หอมแล้วอะอันนี้จะเป็น mix berry นะคะ อันนี้จะเป็นค่ะ อันนี้จะเป็นรส mix berry นะคะ พวกรวม mix berry นะคะ อันนี้จะเป็นรสพีชนะคะ เดี๋ยวเราจะมา test รสนี้กันนะ ว่ารสชาติและก็จะเป็นยังไง มาดูกันค่ะ อันนี้น้ำนะคะ ที่ได้เตรียมไว้ นี่หนึ่งซองต่อน้ำหนึ่งแก้วนะคะ มาเลย นี่นะคะ กลิ่นหอมมาก <sighs> หอมจริง มาค่ะ จะมาเทแล้วนะคะ นี่ เทไปเลย กลิ่นหอมมากนะคะ อุ้ย แล้วก็แนะนำว่าให้พับ พับซองแบบนี้ แล้วก็คนไปเลยจ้า กลิ่นหอมมากค่ะ กลิ่นหอมจริง ตัวนี้นะคะ แคลน้อยมากนะคะ แล้วก็อร่อยมาก เดี๋ยวลองมาชิมว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่านะคะ ตอนนั้นเทสไปซองหนึ่งแล้วนะคะ ตอนนั้นทางแบรนด์เขาให้มาเทส เป็นตัวแทนนะคะ นี่ คนไปเลย มาลองชิมกัน อืม อร่อย หอมมาก ดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อใกล้ๆ นี่จะเป็นเนื้อแบบนี้ เดี๋ยวลองมาชิมกัน อร่อยมากค่ะ อืม อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแก้วด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้แก้วทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวแก้วจะมาทำให้นะคะ ถ้าทำได้นะ บ๊ายบาย